วันนี้เราอยู่งานบุรีรัมย์พันเมตรอยู่กับหกล้อไดโน่แล้ววันนี้ก็มีรุ่นยามาฮ่าฟินกับเอ็กเซเตอร์เนี่ยเขาจูนอยู่เดี๋ยวก็ไปดูดีกว่าว่าใครอยู่ในโลกไป
พี่ในรถใครอ่ะ
รถฝั่งแปดเลี้ยว
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้รถมาจูนเหรอพี่
เก็บรายละเอียดอีกหน่อย
วันนี้ลูกพี่วันนี้อยู่ไหนเนี่ย
วันนี้เราอยู่งานบุรีรัมย์พันเมตร อยู่กับเหมือนเดิมอยู่กับหกล้อไดโน่
เมื่อกี้มีเสียงเบิ้ลอยู่
มีเสียงข้างในใครพี่
ใช่
รถใครรถ
ไม่บอกแล้ววันนี้ก็มันจะมีรุ่นยามาฮ่าฟินกับเอ็กเซเตอร์เนี่ยเขาจูนอยู่เดี๋ยวค่อยไปไปดูกัน
ต้องบอกน้องๆก่อนวันนี้วันวันศุกร์ใช่ไหม
ใช่วันศุกร์แห่งชาติมันก็ซ้อมด้วยแข่งด้วยแข่ง bracket ด้วยอะไรด้วยเยอะแล้วพรุ่งนี้วันแข่งจริงของพวกฟินพวกยามาฮ่าฟินใช่อันนี้ก็เหมือนง่ายพอมาซ้อมฟินซ้อมเดี๋ยวก็ไปดูดีกว่าว่าใครอยู่ในโลก
พี่
ไป
พี่ในรถใครอ่ะในรถใคร
รถฝั่งแปดเลี้ยว
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้รถมาจูนเหรอพี่
เก็บรายละเอียดอีกหน่อย
ก็เดี๋ยวตอนปั่นค่อยดูอีกดูอีกทีดีกว่า
ไม่ดูเลยเช้าอ่ะ
ไม่เป็นไร ร้อยวันนี้จูนไปสามร้อยกว่าคัน
สามร้อยกว่าลัน
อ๋อสามร้อยกว่าคันด้วยสามร้อยกว่าคัน เป็นไงบ้างพี่
วันนี้โอ้ยรถรถมาขึ้นเยอะหลายลันด้วย
ทั้งวันเลย
เนี่ยดีนะวันนี้มีผู้บรรยุมาช่วยถ้าไม่มีมึงเอ้ยคนเดียว
รับ
ไหนๆก็จับฟินมาทั้งวันแล้วพี่ผมขอถามหน่อยว่า Yamaha Finn กับ Honda Wave นี่มันต่างกันไหม
ฟินกับ Honda Wave แล้วถ้าใน กติกาเท่ากันผมว่าดูดี
สูสี
ใช่ถ้าเป็นตอนเนี้ยฟินช่วงชักมันจะเกินกว่าถ้าเป็นร้อยสิบพวกร้อยสิบร้อยสิบไอจะเกินถ้าลงในรุ่นเขาอ่ะมันจะเกินแต่ถ้ายามาฮ่า ฟินกับร้อยยี่สิบห้าใช้จะเท่ากันแต่ถ้าลูกเท่ากันลูกเท่ากันมีมันแน่นอน
ร้อยยี่ห้า
มีมัน
ใช่
มีเสียวนะฮอนด้า
มีมีมีมันแน่นอน
เวฟเวฟเนี่ยไม่น่าเสียว
เรื่องของการโมอ่ะพี่จากของ Yamaha Finn กับของเวฟครับมันมันยากกว่าไหม
เหมือนกัน เหมือนกันครับ
พวกหาอะไรอะไรพวกนี้ครับ
อ่าใช่เหมือนกันแต่อะไรอันนี้ฟินจะมีมันจะหายากนิดนึงแต่ต้องดูตามศูนย์ตามสต็อกแต่ถ้าเป็นอ่าพวกเวฟเนี่ยมันมีอะไรลาซาด้าทั่ว
เพราะว่าฟินมันยังใหม่อยู่
อ่ารถใหม่
เราเพิ่งเพิ่งได้ไล่เพิ่งได้ทำมีประมาณที่สองสามอาทิตย์เองยังไม่ถึงเดือนเอง
ใช่ อ่า สนามนี้บุรีรัมย์พันเมตรก็เป็นสนามแรกด้วยเป็นสนามแรกของยามาฮ่าฟินที่เขาจัดรุ่นนี้ขึ้นมา
ใช่ ใช่ อืม
ต่อไปก็น่าจะมีอ่าลงรวมกับรุ่นร้อยยี่สิบห้า
ใช่
ห้าหก ห้าเจ็ด
ประมาณนั้นแหละ
ก็น่าจะมีมัน
อืม
ตอนนี้ก็
แล้วเรื่องเรื่องความทนของเครื่องอ่ะพี่มันมันเทียบกันได้ไหม
ความทนของเครื่องเหมือนกันนะทนเหมือนกัน
ทนเหมือนกันแหละ
ทนเหมือนกัน
ในเรทของราคานี่ก็ค่อนข้างต่างกัน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าถ้าน้องๆเขายังแบบสงสัยอยู่ว่า Honda Wave กับฟินมันควรจะซื้ออะไรดี
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบ
อ่าแล้วแต่คนชอบอ่าถ้าคนแบบชอบสาย Honda ก็ Honda แต่ถ้าคนชอบในสายสายพวก Yamaha นี่เลยของเล่นใหม่ก็ฟิน
เพราะว่าจัดทรงจัด
อยู่ที่ใจเลย
ใช่
จัดทรงจัดอะไรก็มาแล้วก็มันก็หล่อเหมือนกัน
อ่าสวย สวยเหมือนกันพอๆกันแล้วก็แต่งไม่ยาก
แล้วแต่คนชอบ ใช่
ง่ายเหมือนกันพอๆกัน
อยู่ที่ใจเหมือนเหมือนเดิมอยู่ที่ใจเลยแล้วก็ที่อยากจะถามเลยก็คือกล่องเดิมกับกล่อง
ใช่ใช่
API ครับพี่ต่างกันไหม
โอ้เยอะมากเพราะถ้ารถเดิมๆเราไปใส่กล่องแล้วเปิดรอบขึ้นมาสไตล์ไอยามาฮ่าพวกกันไฟหนักข้อเหวี่ยงใหญ่
สปริงแข็งอยู่แล้ว
สปริงแข็งแต่คือว่าเขาจำกัดมาเพราะว่าถ้าขับฟินเดิมๆเราจะรู้เลยว่ารถเหมือนมันจะไปแต่มันไม่ไปแต่ถ้าเรามีกล่องขึ้นมาปุ๊บ ยืดขึ้นมาเลยรู้เลยว่ารถเปลี่ยนตาการขี่เปลี่ยน
สปริงวาลก็ไม่ไม่ร้องด้วย
ใช่ใช่สปริงวาลเอ้ยสปริงวาลมานี่เขามาแข็งเลย
อืม ใช่เขาเขารองรับอยู่ถ้าเราเปิดรอบไปเออหมื่นสอง สบายไม่ร้องไม่วัก
สบายสบายเหลือ
ทำไมถึงต้อง API พี่
ๆก็
ในมุมในมุมพี่นะทำไมถึงต้องเป็น
อ่า
API
อ๋อจูนง่ายแรงม้ามาไล่ง่าย ไม่มีอะไรจุกจิก
ไม่ไม่รู้จริงๆ
ใช่จบจบ
แล้วก็มีรถ dyno มาถึงสนามด้วย
มาถึง รอประเคมาถึงที่
ทั้งวันเลยวันนี้
<laughs> ได้
อืมนั่นแหละ
ขึ้น
ฝากฝากถึงน้องๆที่ติดตามพี่หน่อยในในรายการนี้ครับ
ก็อ่าฝากติดตามผลงานในในรุ่นอ่าฟินห้าสามในในงานบุรีรัมย์พันเมตร
แล้วก็เอ็กเซเตอร์
เอ็กเซเตอร์อ่ามีเอ็กเซเตอร์ใช่
อ่ามีสองรุ่น
สองรุ่น
คือจริงๆนี่คือสองรุ่นนี้คือออกมาเพื่อรายการนี้มีมีแข่งเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เป็นรุ่นเฉพาะของรายการเลย
ใช่ครับนี่ถ้าสนใจ
ใช่ครับ
API นี่เลยพี่ฟาง
ครับผม
เอาฟางของซิ่ง
เดี๋ยวติดต่อพี่พี่ก็ได้
อ่าครับ
แล้วแต่ใครถนัดโซนไหน
อันนี้อาจจะไม่ใช่กล่องอย่างเดียวถ้าติดต่อพี่อู้
ครับผม
ทั้งหมดเครื่องอะไรได้หมด
ยกยกยกเครื่องเลย
ใช่
ยกแล้ว
มีหน้าที่ล้างประกอบทากาวประกอบแค่นั้นแหละ
นะครับพี่ก็ฝากช่อง
ก็
ฝาก
ทางการติดต่อให้น้องๆได้ติดตามหน่อยครับ
อ่า อ่าฝากช่องทางติดต่อก็อ่า Facebook เต้าหู้เป็ดริ้วแล้วก็มีเพจเต้าหู้เป็ดริ้วกับเพจ เอช พี อาร์ เป็ดริ้วครับผม
อืม
แล้ว
ติดตามทางนี้ได้เลย
แล้วถ้าน้องๆอยากไปหาที่ร้านนะพี่
ก็ทักมาทางเพจก็ได้ทางเพจทางเฟซก็ได้
ต้องมีจองคิวนะร้านนี้
ใช่
คิวแน่นนะเนี่ย
ไม่ลำเสร็จแน่นอน
ว่า
ครับผม
โอเคครับพี่
อืม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยในช่อง API แล้วก็ข้าวฟ่างกล่องซิ่งไปละวันนี้สามร้อยกว่า run ไป
ของพี่อุ้ม